สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับแล้วก็พบกับนิกอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวของความลึกลับความสยองขวัญแล้วก็ตำนานต่างๆนะครับในทุกเย็นวันจันทร์แบบนี้ครับรายการมาฟังสตอรี่ครับผมและวันนี้ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับเป็นวันแห่งความรักครับนิกก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีความรักที่ได้ออกไปฉลองหรือว่าได้มอบของขวัญหรือว่าได้สารภาพรักกันนะครับส่วนใครที่ยังโสดอยู่แล้วก็ยังไม่มีความรักเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับนี่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะในการค้นหาความรักได้เจอรักแท้ได้เจอรักที่ดีแล้วก็มีความสุขในวันเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันนี้ครับส่วนคอนเทนต์ในวันนี้นั้นอันที่จริงก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับวันวาเลนไทน์นะครับแต่ว่าเรื่องที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับที่เน้นไปในเรื่องของความรักแล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนครับหลายคนที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อบอุ่นมากๆเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ My Little Pony หมาน้อยที่น่ารักครับทุกคน
My little pony, my little pony.
ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยนิกก็เคยพูดถึงเรื่องราวของด้านมืดของ My Little Pony ไปบ้างแล้วคลิปหรือ2คลิปนิกจำไม่ได้นะครับยังไงก็ลองไป search ดูเอาละกันนะฮะแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องราวด้านมืดของ My Little Pony นั้นมันมีเยอะจริงๆครับในวันนี้ครับนิกก็เลยรวบรวมเรื่องราวข้อมูลที่เป็นด้านมืดแล้วก็ความน่ากลัวของ My Little Pony ที่รับรองว่าทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยครับแน่น่าสนใจใช่ไหมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิกกี้เมาส์กันให้เรียบร้อยครับผมและถ้าหากว่าพวกคุณพร้อมแล้วอย่ารอช้ากันอีกต่อไปครับเราเข้าไปพบกับเรื่องราวของ My Little Pony ได้เลยครับ
As soon as we get home, you are going to be.
เรื่องแรกเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า My Pretty Pony ครับ ก่อนที่ My Little Pony นั้นจะเป็นของเล่นชิ้นที่น่ารักมีขนาดไซส์ที่เหมาะกับการถือขึ้นมาเล่นของเด็กๆ และก็คนที่ชื่นชอบเนี่ยย้อนกลับไปในปี 1981 ครับ บริษัท Hasbro นั้นได้ผลิตของเล่นชิ้นหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นต้นตระกูลของ My Little Pony ครับ ซึ่งมันมีชื่อว่า My Pretty Pony ม้าน้อยที่มีความสูงถึง 10 นิ้วครับ 10 นิ้วคุณผู้ชม มันถูกทำขึ้นจากพลาสติกแข็งครับ ซึ่งที่ใต้คางของมันนั้นเนี่ยก็จะมีคันโยกครับ ซึ่งจะสามารถโยกเพื่อให้หูของมันกระดิกแล้วก็ตาของมันเนี่ยกระพริบได้ครับ สีสันของมันก็จะไม่ใช่สีที่สดใสเหมือนกับ My Little Pony แบบทุกวันนี้ครับ เพราะว่าสีของมันเป็นสีน้ำตาล เลียนแบบต้นฉบับม้าตัวจริง มีแผงคอแล้วก็มีหางเอาไว้สำหรับหวีครับ ซึ่งเอาใจเด็กๆสุดๆเลยครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามันเป็นของเล่นที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควรฮะ แต่ด้วยไซส์ของมันที่ ไม่ได้มีความน่ารักถึงกับขนาดที่แบบน่าเอ็นดูเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆ ในรุ่นถัดมาครับมันก็เลยได้รับการปรับปรุงขนาดให้มีไซส์ที่เล็กลง และถ้าหากว่าใครที่เล่นม้าน้อย My Little Pony เนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าแต่ละรุ่นของมันนั้นก็จะมีชื่อเรียกที่เรียกว่าเป็น Generation ของมันครับ ส่วน My Pretty Pony ต้นตระกูลของ My Little Pony นั้นก็ได้รับการเปรียบเทียบว่าเป็น Generation Zero ของ Line My Little Pony ด้วยครับ เรื่องที่ 2 ที่นิกหาเจอก็คือเป็นเรื่องของ Slender Man ครับ ในขณะที่ทุกคนดูวิดีโอนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับ Slender Man ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาคือความหวาดกลัวที่อาละวาดอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตในฐานะของ Creepypasta ความน่ากลัวแล้วก็ความสยองขวัญของเขานั้นแทรกซึมไปทั่วทุกพื้นที่ครับ ไม่เว้นแม้แต่จักรวาลของ My Little Pony ฮะเพราะว่าเขามาในชื่อของ Slender Pony ว่ากันว่า original ดั้งเดิมของ Slender Pony นั้นมาจากนิยายแฟนตาซีครับ ซึ่งในความลึกลับแล้วก็ความน่ากลัวนั้นทำให้บรรดาแฟนๆ ชื่นชอบใน character ของเขาเป็นอย่างมาก มีทั้ง fan art แล้วก็มีการแต่งเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาขึ้นมากมายครับ แต่ที่น่าแปลกที่สุดครับก็ตรงที่ว่าถึงกับมีแฟนคลับของ My Little Pony บางคนเนี่ยสังเกตถึงการปรากฏตัวของเขาในการ์ตูนตอนหนึ่งของ My Little Pony ครับ เฮ้ยจริงเหรอ เพราะว่ามันมีอยู่ภาพอยู่ช็อตหนึ่งครับ ที่มันปรากฏเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่งที่ใส่สูทเหมือนกับ Slender Man ครับ และนี่ก็คือภาพที่หลายคนบอกว่ามันคือ Slender Pony ที่โผล่ออกมา อ่ะ น้องๆคิดว่าไงครับ แต่นี่คิดว่ามันก็เหมือนอยู่นะฮะ ถ้าใครที่สังเกตเห็นแรกๆเนี่ยก็อาจจะแบบเฮ้ยขนลุกได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เหมือนหรือไม่เหมือนใช่หรือไม่ใช่คิดว่ายังไงครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ เรื่องถัดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความกลัวอาการกลัวอย่างหนึ่งครับ ซึ่งมันเรียกว่า My Little Pony Phobia ครับ ต้องถามอย่างนี้ก่อนครับว่าน้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยเคยมีอาการกลัวอะไรที่แปลกๆบ้างไหมครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนิกจะหายดีแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย นิกเคยกลัวอย่างหนึ่งครับที่แปลกมากๆฮะตอนเด็กเนี่ยนิกจะมีอาการกลัวรถบรรทุกที่มีลักษณะเป็นรถบรรทุกแบบเก่าๆครับ แบบนี้เลยฮะ มันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับยักษ์ในละครจักรๆวงศ์ๆครับ มันมีความเป็นหน้าเหล็กๆ แล้วก็แบบดูแข็งอ่ะ ดูแบบบอกไม่ถูกครับ แต่ไม่ชอบเลยฮะ เวลาที่ขับรถสวนมานี่ต้องแบบไปมุดอยู่ข้างหลังบอกคนขับตลอดเลยครับ ซึ่งมันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมครับ ที่จะเคยมีใครบางคนที่กลัว My Little Pony ฮะ อาการนี้เนี่ยหลายๆ คนเรียกมันว่า My Little Pony Phobia ครับ อาการนี้เนี่ยถูกระบุไว้ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับอาการที่มีชื่อว่า Equinophobia หรืออาการกลัวม้า ม้าตัวจริง ๆ ครับ แปลกไหมครับ หรือว่ามีใครในที่นี้กลัวม้าบ้างไหมฮะ ถ้าเกิดคุณกลัวม้าเนี่ย คุณกลัว My Little Pony นะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของ Nightmare the Dungeon ครับ ด้วยความโด่งดังของ My Little Pony นั้นทำให้มันถูกสร้างออกมาทั้งในรูปแบบของซีรีส์ ภาพยนตร์แล้วก็ของเล่นต่างๆ มากมายครับ ซึ่งนั่นรวมไปถึงเกมด้วยครับ My Little Pony ยังมีเกมที่ทำออกมามากมาย เพื่อเอาใจเด็กๆให้เล่นกันอย่างสนุกสนาน นิกไม่แน่ใจครับว่ามีกี่เกม แต่ว่าเท่าที่จำได้แล้วก็เท่าที่เคยเล่นเนี่ยจะมีอยู่เกมหนึ่งที่เป็น My Little Pony ที่สร้างบ้านสร้างสวนสร้างเมือง มันน่าจะใช้ชื่อว่า My Little Pony เจ้าหญิงเวทครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่พอจะรู้จักก็คือ My Little Pony นักวิ่งสายรุ้ง นอกเหนือจากนี้เนี่ยลองไป search ดูนะครับ เพราะว่ามันยังมีเกมอีกมากมายครับ ที่มันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก My Little Pony ฮะ และรวมไปถึงเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Nightmare the Dungeon ซึ่งเกมนี้เนี่ยนิกลองเล่นแป๊บเดียวก็เวียนหัวแล้วครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญที่สมมติเหตุการณ์ว่าเราอยู่ใน dungeon และเราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ด้วยการรวบรวมกุญแจ แต่ว่าบรรยากาศของเกมนั้นมันก็ทำให้เราหลอนๆอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงหัวเราะหลอนๆของตัวละครที่มาไล่ล่าเราครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นพิงกี้พายครับ แต่ไม่ใช่พิงกี้พายธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นพิงกี้พายในเวอร์ชันสยองขวัญที่เหมือนกับผี ซึ่งเธอเนี่ยก็จะโผล่แวบไปแวบมา แล้วเราเนี่ยก็ต้องเดินวนอยู่ใน dungeon ครับ เดินยังไงก็ได้ไม่ให้เธอเห็นเราเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเธอเจอเราเธอก็จะทำการฆ่าเรานั่นเองฮะ พร้อมทั้งเสียงหัวเราะสุดหลอนในตอนจบครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็ลองไปโหลดมาได้ครับ เรื่องที่5เนี่ยยังอยู่กันที่เกมครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Pinkie Pie Cupcake Party ครับ นี่คิดว่าน้องๆกับเพื่อนๆบางคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเกมนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นต้นฉบับของเกมที่แล้วครับ มันเป็นเกมที่มีลักษณะแบบเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการเอาตัวรอดในสถานการณ์แล้วก็ใน dungeon สุดหลอน พร้อมทั้งทำภารกิจด้วยการช่วยม้าโพนี่ตัวอื่นๆครับ ซึ่งก็จะมี Pinkie Pie ในเวอร์ชันสยองขวัญที่คอยมาจัดการกับเราอีกเช่นเคยฮะทำไมต้องเป็น Pinkie Pie ทำไมไม่เป็นRainbow Dash หรือว่า Applejack บ้าง อันนี้เนี่ยมันก็มีที่มาครับ แต่ยังไงก็ตามครับ เกมนี้เป็นเกมที่น่ารักในบรรยากาศที่น่ากลัวอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ 6 ครับ กับ Mr. Darby จากในเรื่องที่แล้วเนี่ยเกม Pinkie Pie Cupcake Party หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไม Pinkie Pie ถึงเป็นตัวร้าย เพราะว่าเกมนั้นน่าถูกสร้างมาจากเรื่องราวของ My Little Pony ในเวอร์ชั่นของ Mr. Darby ครับ ซึ่งมันเป็นช่องหนึ่งใน YouTube นี่แหละครับ เขาได้ทำการเปลี่ยน My Little Pony ให้กลายมาเป็นการ์ตูนสุดโหด โดยที่ character Pinkie Pie นั้นคือตัวร้ายที่คอยทำร้ายแล้วก็ทำลายเพื่อนๆของเธอครับ โดยเฉพาะในตอนที่มีชื่อว่า Cupcake HD Pinkie Pie เนี่ยจะจับ Rainbow Dash มาทรมานครับ ด้วยการให้ยากล่อมประสาท รวมถึงอีกตอนหนึ่งครับที่มีชื่อตอนว่า Smile HD ซึ่งหลังจากที่นิกดูแล้วเนี่ยมันทำให้นึกถึง การ์ตูนสุดโหดที่มีชื่อว่า Happy Tree Friends ครับ เป็นการ์ตูนที่ซาดิสเลือดสาดวิดีโอของ Mr. Darby ของจริงที่เป็น original นั้นได้ถูกลบออกไปบ้างแล้วครับ เหลือเพียงแค่ไม่กี่อันในช่องของเขาให้เราได้ดูฮะ แต่ว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้จากช่องอื่นๆที่เขานำมาลงเอาไว้ มิสเตอร์ดาวีนั้นเป็นนามแฝงของ animator แล้วก็ศิลปินคนหนึ่งครับ ที่เขาอ้างว่าเคยทำงานด้านแอนิเมชันให้กับ Hasbro Disney แล้วก็ Cartoon Network ครับเขาเนี่ยได้ลงวิดีโอแอนิเมชันที่มีเนื้อเรื่องที่แตกต่างไปจากเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นการล้อเลียนในแนวโหดเลือดสาดทำลายความฝันของเด็กๆครับวิดีโอแรกของเขาเนี่ยถูกโพสต์ในวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 2011 และวิดีโอที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขานั้นก็คือ Smile HD แล้วก็คัพเค้กครับ แม้ว่าในภายหลังนั้นเขาจะถูกเคลมลิขสิทธิ์จาก Hasbro ก็ตาม มาที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้กันบ้างครับ เท่าที่นิกจะหาได้มันเป็นเรื่องของเวอร์ชั่นสุดหลอนครับผม ตุ๊กตามาน้อยโพนี่นั้นพอแกะกล่องออกมาใหม่ๆเนี่ยมันน่ารักมากครับ น่ารักจริงๆนะฮะไม่ได้พูดเล่นครับ แต่ในความน่ารักของมันนั้น นักสะสมหลายๆ คนครับ ก็ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ดัดแปลงมันออกมาให้อยู่ในรูปแบบใหม่ เป็นเวอร์ชั่นส่วนตัวที่ไม่เหมือนใครที่เรียกว่าการ custom นั่นเองครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ custom มันออกมาให้อยู่ในรูปแบบของตัวการ์ตูนที่น่ารักครับ เพราะว่า My Little Pony นั้นถูกดัดแปลงออกมาให้ดูสยองขวัญแล้วก็ขัดกับรูปแบบที่น่ารักของ original ซึ่งเราเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวละครมาน้อยโพนี่ในลักษณะของ character ตัวละครสยองขวัญในภาพยนตร์ ในเกมหรือว่าใน Creepypasta ครับ และการ custom ออกมาให้น่ากลัวแบบนี้กลับได้รับความนิยมมากๆซะด้วยสิครับ เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวด้านมืดของ My Little Pony ที่นิกสามารถรวบรวมมาได้ในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าเล่าอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือว่ามีตรงจุดไหนที่นิกไม่ได้เล่า มีความน่ากลัวอะไรอีกใน My Little Pony ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาบอกนิกเป็นการส่วนตัวก็ได้ โดยการ inbox ผ่านเพจที่มีชื่อว่า Nickymouth Channel ครับ และถ้าหากว่าอยากเป็นเพื่อนกันอยากใกล้ชิดกันมากขึ้น นิกฝาก IG ของนิกไปด้วยครับ ใครที่เล่น IG ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็อย่าลืมว่ารักใครก็รักได้ แต่ว่าอย่าลืมรักตัวเองกันด้วยนะครับ พบกับนิกแล้วก็รายการมาฟังสตอรี่ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ